ผู้อาศัยที่อยู่ที่บ้านหลังนี้เป็นประจำกับหลวงปู่พุทธอิสระเรารู้เราทานแล้วนะครับเรารู้แนวรู้อะไรเรารู้นะการเก็บการอยู่แล้วฉะนั้นเห็นพี่น้องชาวนามาก็ช่วยเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับองค์หลวงปู่พุทธอิสระร่วมกันนะครับร่วมกันนะครับดูแนะนำห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะมีทางด้านนะครับ ปั๊มปตทเป็นหลักนะครับปั๊มปตทเป็นหลักนะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของเวทีนะครับอยู่ทางด้านซ้ายของเวทีนะครับก็มีร้านสะดวกซื้อนะครับก็ไปใช้บริการกันอยู่ที่นั่นนะครับมีห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงห้องน้ำผู้สูงอายุนะครับก็ไปใช้บริการกันได้นะครับถ้า สุภาพสตรีมากก็อาศัยใช้ห้องน้ำของสุภาพบุรุษได้นะครับเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับเอื้อเฟื้อให้กับสุภาพสตรีก่อนให้กับเด็กให้กับคนชราก่อนแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงวันนี้เอื้อเฟื้อให้กับชาวนาก่อนนะครับเอื้อเฟื้อให้กับพี่น้องชาวนาที่มาก่อนนะครับ อ่าแล้วก็พี่น้องชาวนาที่มายื่นเรื่องข้าวเรื่องที่ทำกินนะครับก็ให้มาที่โต๊ะรับเรื่องนะครับเราร้องทุกข์นะครับที่อยู่ทางด้านเบื้องขวาของเวทีที่ท่านกำลังนั่งอยู่นั่นนะครับนะครับที่มีความประสงค์จะมายื่นเรื่องข้าวเรื่องที่ทำกินนะครับก็ให้มาที่โต๊ะรับเรื่องนะครับโต๊ะทนายที่ด้านหน้าเวทีทางด้านขวามือเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลให้นะครับขาดอะไรก็บอกกันนะครับคนที่อยู่ก็อย่างที่ลุงต๋อง